ชาวเน็ตย้อนแชร์คลิป หนุ่มกะลาขอโทษเมีย ซึ้งใจจูน 26 ปีไม่เคยทิ้งไปไหน เหตุอยู่ด้วยกันยาวนานไม่เช็คโทรศัพท์ไม่จุกจิกแซวผู้หญิงต่อหน้าได้ กลายเป็นกระแสร้อนวงการบันเทิงในขณะนี้เลยนะครับ หลังเพจดังได้มีการโพสต์เรื่องราวของนักร้องเสียงนุ่ม ควงเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่น ตามรอยเมียหลวง ก่อนโลกโซเชียลจะจับจ้องไปที่นักร้องดังหนุ่มกะลา ที่ได้โพสต์ภาพไปทริปญี่ปุ่นพอดี แถมย้อนขุดโพสต์ของจูนเพ็ญชุรี ภรรยาของนักร้องหนุ่ม ที่หลายโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว มีหลายข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องของเมียหลวงเมียน้อย ทั้งนี้นะครับยังมีชาวเน็ตได้ย้อนแชร์คลิปเมื่อครั้งที่หนุ่มกะลาไปออกรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP ที่ 52 on air ไปเมื่อปี 2515 ที่ผ่านมานะครับ โดยเจนนิเฟอร์คิมพิธีกรถามถึงจุดเริ่มต้นความรักของหนุ่มและจูนภรรยาที่คบกันมายาวนานกว่า 26 ปี โดยในคลิปได้มีช่วงหนึ่งที่พิธีกรได้มีการถามกับนักร้องหนุ่มว่าเคยถามจูนไหมว่าทำไมเขาถึงดีและรักเราอภัยเราจนมาถึง 26 ปี ด้านนักร้องหนุ่มก็ได้บอกว่าเขากับผมอยู่กันเหมือนเพื่อน ผมนั่งกับเขาถ้าผมเจอผู้หญิงเดินผ่าน ผมสามารถพูดแซวผู้หญิงได้ เหมือนเราอยู่กันเป็นเพื่อนจริงๆ คุยได้ทุกเรื่องจริงๆ จุดนี้คงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอยู่กันมายาวนาน เพราะว่าเราปรึกษากันแบบเพื่อน เขาเหมือนผู้ชาย ผมเหมือนผู้หญิง นิสัยเขาไม่จุกจิก ไม่เช็คโทรศัพท์ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถามว่าโทรตามไหม เขาก็โทรตามพักหนึ่ง แล้วเขาก็เริ่มตัดหางปล่อยวัด เพราะเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาเอง ในช่วงตกต่ำผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ไปไหน ความเป็นผมในวันนี้ที่ผมกลับมายืนได้อีกรอบ การตัดสินใจหลาย ๆ อย่างในชีวิตเกิดจากคำปรึกษาของเขา การเลือกทางที่ถูกต้องว่าเราควรทำอะไร ควรจะเลือกทางไหน ผมว่าเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เกิดมาจากเขาทั้งสิ้น แต่ว่ามันเคยมีคำพูดหนึ่งช่วงที่ผมตกต่ำมาก ๆ ผมจำได้ว่านอนอยู่ในบ้าน ตอนนั้นไปซื้อบ้านใหม่แล้วยังไม่มีแอร์ เราเพิ่งย้ายเข้าไป หน้าร้อนด้วยก็รู้สึกว่ามันร้อนมาก นอนอยู่ข้างเขาแล้วเขาบอกว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เธอจะลำบาก หลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มาจนถึงตอนนี้เลย เมื่อถามว่ามีอะไรจะขอโทษจูนไหม นักร้องหนุ่มนะครับ ก็ได้ยกมือไหว้กลางรายการพร้อมกับพูดว่าขอโทษครับ โดยงานนี้นะครับบรรดาชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงคลิปดังกล่าวด้วย อาทิเช่น พี่หนุ่มกลับมาฟังคลิปนี้นะ ว่าใครรักพี่หนุ่มจริง ความดีของผู้หญิงหยุดความไม่พอของผู้ชายได้จริงๆ แท็กพี่หนุ่มมาฟังคำพูดตัวเองสักที ดีขนาดนี้ยังทำกันได้ 26 ปีมันครึ่งชีวิตเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการแสดงความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในวิดีโอดังกล่าว